ปีโมเนียนอน
<laughs> มูได้ยินสู่โอชิทู
ตกลงกูต้องขับรถถอยหลังมาตลอดกาลเลย
โล บาย เฮ้ยมันก็เปลี่ยนปุ่มมานี่ดิ ปุ่มเดินหน้ากับปุ่มขับรถจาก W เป็นตัวอื่นดิ เออ
ที่มันจะเป็นตัวอะไรอ่ะเป็นเลข8อ่ะ
ก็เป็นตัว Q ไงไว้ตัว Q ตัว Q ก็ใช้ได้
ไอ้เชี่ยเอ้ยเล่นโคตรยากเลยบิวกูต้องแบบหันคีย์บอร์ดจาก90ไอ้45องศาเป็น108องศา จะหมุนยังไงดีวะ ขุดก็ไม่ ทำไมตังค์กูเหลือ2,000
วันของเราจะเหมือนเดิมอยู่ หรือวันพรุ่งนี้เธอจะหายไป ก็ไม่รู้เลย ลูกไก่อยู่ปะวะ
ไม่รู้ไว้
หัวใจรักจริง
บิวกูมีอะไรให้บิว
ว่าไง
เลขอะไร
หนึ่งหนึ่งอะไรไม่รู้
เลขอะไร
186ลูกไก่ไม่รับสายเลย
เอาเสียงนี้เลย
โอ้โห ไอ้ห่าเอ้ย เคลียร์กระเป๋าวะดิเวย กูวีทั้งปูวีโอ้โห เฮ้ยเราแกล้งไปต่อยเขาไหม
มันนิ่งเลย นิ่งเลย
มึงนี่นะ
อะไรฮะ
เขาถามว่าอะไรวะ
อะไรนะ อะไรนะฮะ อะไรนะขอยบอก อะไรวะบิวกูไม่ได้ยิน ฮัลโหลมีอะไรหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวกูถามไปก่อน
ฮัลโหลพี่ชายได้ยินผมปะ
ฮัลโหลครับว่าไงครับ
อ่าโอเคได้ยินครับ ผมอยากรู้ว่า R32 นี่ซื้อในร้านค้าปะครับ
ใช่ครับร้านค้าครับ200,000
200,000อ๋อขอบคุณขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม
ล็อกรถด้วย
ล็อกรถก่อน
ไอ้บิว มึงลองขุดแล้วมึงก็ล็อกรถดิ
<laughs> ไม่เอากูล็อกไว้แล้ว ทำไมเสียงกูหนักข้างเดียววะ
นี่ไงบิว คืออะไร
เสียงกูหนักข้างเดียว
ไอ้กูจะเปิดนี่ไงบิวเปิดกระโปรงรถ
เดี๋ยวขอดูก่อนว่าเสียงกูหนักข้างเดียวจริงไหม
เอ้ยเจ๋งว่ะมึงเห็นกูเปิดเปิดมึง เก็บ steel bear steel bear
อืม
Ayaka shoulders her family's duty to cherish the aspirations of ordinary people.
หนึ่งอัน
แรงก่อนสิ้นแสงตะวันลับตา ฝากใจลอยไปบนนภา
น้ำมันด้วยนะ อ้าวที่เราเก็บไม่ได้ อันน้ำมันมันหนักขนาดนั้นเลย
พี่ชายแล้ว เขามีซื้อขาย OC ป่ะประเทศเนี้ย
มีครับ
แล้ว OC มันอยู่คันประมาณเท่าไหร่อ่ะ
น่าจะประมาณสัก300 ถึง 400นะครับ ประมาณนั้น ครับผม
ค่าเงินที่นี่แสนละเท่าไหร่ครับ
แสนละ400ครับ
ขอบคุณครับ
นี่เอาบิวขายดิบิว400บิว
ครับผม
ไอ้บิว400
มึงจะขายปะล่ะ มึงจะขายไหม เอาจริง
400บิวมีตัวเท่าไหร่
ฮะ
มีตัวเท่าไหร่
มีอยู่40,000จะขายไหมคันเนี้ย
กูอยู่ในธนาคารกูมีตังค์อยู่ในธนาคารอ่ะมึงจะขายรถเหรอ
เออมึงเอาปะจะขายไหม
ขาย800 บาทนะ
ไม่คันเนี้ยขายสัก350อะเอาปะ
เอ้ยมัน350เองเหรอเฮ้ยทำไมถูกอย่างนั้น
เออ ถูกดิเขาขายกัน 400อะ 400 400แต่งเต็มก็ขายอะแต่เราก็แต่งเต็มแล้วนะ
กูเลยอะไร 175 บาท
เอาไหมจะขายเปล่า
ถูกจังวะ300อี
ก็ขาย
แล้วกูจะเอารถที่ไหนขับ
ขายนี้ก็ไปเล่นประเทศใหม่ไง เอาวะ
เอามึงไม่ได้ไปที่นี้เลย
ไอ้เหี้ยกูอยากเล่นประเทศใหม่อะ
อยากขายก็อยากขาย
จะขายปะล่ะ
มึงก็ไปถามเขาดิมึงก็ไปทักหาดิ
เดี๋ยวกูให้มึง50เลยเอาวะ
พ่อมึง 50
เอา เอา
ขอสัก100นะ อยากได้ตังค์อ่ะ เออแล้วแต่มึงทำแล้วก็แล้วแต่มึง
แล้วมึงจะไปประเทศใหม่กูปะล่ะ
ไม่เกลียดเลยล่ะ
งั้นก็ไม่ขายเล่นประเทศนี้แหละ
แน่แม่งแล้วมึงขุดกี่อันแล้วเนี่ย
บัวแล้วเปิด stream แล้วก็คุยอะไรกับมึงนี่แหละ
ฮะขุดกี่อันแล้ว
ทำไมเสียงเกมกูหนักข้างเดียววะรู้สึก
ไม่รู้
ลองปิดประตูดิไป
อ้าวขึ้นรถไม่ได้
โอเคลองเปิดประตูใหม่ดิ ปิดประตูใหม่ เออ เอาใหม่ดิเปิดประตูใหม่ <laughs> ลงรถใหม่อีกรอบหนึ่ง ลงรถใหม่อีกรอบหนึ่ง โหล
แบบ
ลงเออ เออมันต้องอย่างงี้สิวะ ไว้เดี๋ยวกูขอลองทำทักอย่างนึงก่อนขอลองขึ้นรถนะทำอะไรสักอย่างนึงก่อน เดี๋ยวกูจะทำได้ไหม
เอ้า
มันขโมยรถยังไงวะ ไอ้ขโมยรถไม่ได้
เพราะมึงเนี่ย
ไปครบแล้วครบแล้วมาขายของกัน พี่ขับออดี้ครับนอนๆ <laughs> ยังไม่เลิก เออไว้ไหนๆมันก็ขับไม่ได้แล้วอะทำไมไม่ขายซะเลยวะ มันก็ยังขับได้อยู่นี่นะ ก็เล่นๆแม่งมันเถอะไม่ต้องขายหรอก ไปไหนอะไป โอ้ลงทางนั้นมันเสียเวลามากเลยอะน้องชาย จริงๆเขาไม่ให้คุยในดิสนะ มันเลือกไม่ได้จริงๆวะ
เอ้ย ย้อนสอนไหมเนี่ย
เติมน้ำมันก่อนดูน้ำมันด้วย
ทำไมเขาไม่คุยอะไรดีนะ
ก็มันไม่ roleplay ไง แต่เราจะคุยเว้ยไม่ใช่หรอก ไม่มีอะไรมาหยุดเราได้ใช่ไหมครับ
ไปไหนเนี่ย
เออ มึงลืมแล้วเหรอว่าทำ
ต่อตามทาง
เหมืองไง
ไปไหนต่ออ่ะ เอ้ยวิวเรื่องแดงนี่คืออะไรวะ
มึงเห็นรูปรถปะ174อ่ะ
ที่มันเป็นรูปกุญแจวิวคืออะไรวะ
เห็นปะ
เห็นละ
โอเคแต่มันไม่ได้ mark ตรงนั้นนะเดี๋ยวกูจะไป mark ให้มึง
ลูกกุญแจมือคืออะไรวะวิว
ลองกดเข้าไปดิมันอ่านว่าอะไรอะ
ไม่รู้อะมันเป็นเหมือนบาคาร่าที่มันรูปเดียวกันอะ
เหรอแล้วมึงอยู่ตรงไหนเนี่ย
ใบโคยบอก กูอยู่ตรงสะพาน
อยู่ใต้สะพานหรืออะไร
กูอยู่สะพานเลี่ยงเมือง อยู่ตรงคุกอะ มาคุก
กูไม่เห็นมึง มึงเห็นกูปะเนี่ยกูอยู่ข้างล่างอะเนี่ย อยู่ตรงป้ายอ่ะกูอยู่ตรงป้ายบอกทางอะเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงมาอีกดิ
ไหนไป อ๋อเจอละ เดี๋ยวเข้าไป mark ให้แล้วนึงแล้วก็จำไว้ด้วย อ๋อ อ่ะเห็นดิกู mark วะ
เออ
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 ถ้าเกิดมึง mark ตรงตัวรถอะ เอ้ยไม่ใช่ mark ทำหอกตรงตัวรถเอา mark ออกดิ เออ mark ตรงนั้นอะเห็นปะที่กู mark อะ คือมึง
มึงวางตรงไหนวะ
อ่ะเดี๋ยวกู mark ใหม่
เออก็นั่นแหละตรงที่กูมาเหมือนกัน
อ่า นั่นแหละ คือถ้าเกิดมึง mark ตรงตัวรถเว้ยมันจะไม่เข้าไปตรงนั้นมึงต้อง mark ตรงทางนั้นแหละแล้วเข้าไปตรงทางนั้นเออเจอกัน ไอ้น้องชาย มึงเอาจริงเหรอ
อ้าวเชี่ย W กดไม่ติด เอ้า มึงกดให้มันติดติดหน่อยดิ W อยากบิน W อยากบิน
ไป Warzone กันไหม
บินแล้ว W ตรงนี้ ไอ้รอดูให้ เฮ้ย เฮีย W กูก็ เป็นโรคอะไรแน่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 จะทำด้านหน้ากูอ้าวเฮีย W ก็ไม่ติด
ดอมโดมินิกโทเรโตวะ ทำไรทำไร มึงทำไรมึงทำไร เฮ้ย สวยสวยแล้วกูจะพังสวย ไปช่างก่อนเลย
ครับ
ไปช่างก่อนเลยฮัลโหล
ฝึกควบคุมรถฝึกควบคุมรถ
ไปช่างก่อน
ตั้งเดียวเหรอ
process รอเลยก็ได้เดี๋ยวไปช่างแบบโอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก กูกระตุกอะไรวะ frame rate drop
ไม่เติมน้ำมันข้างบนนี่หว่า แล้วกูไปเรียกรถเอาออกใหม่ก็น่าจะได้
เฮ้ย frame rate กู
อุ้ย
drop วะเซิร์ฟเป็นอะไรเปล่าวะ
ปั๊มอยู่โคตรไกลเลย
Frame rate กู drop โคตรโคตร เป็นเพราะอะไรนี่ กูต้องพยายามทำให้ตัวเองแบบขับรถไม่ชนอยู่ ซึ่งกูทำได้ดีมากเพราะกูขับรถเก่งมาก
จริงอ่ะมันมีปุ่มแบบควบคุมง่ายๆกว่า control shift กับ เป็นเลข numpad อะไรเงี้ยตัวเลขง่ายกว่า
ช่าง
เป็นต้องเสียตังค์เพิ่มเหรอวะ
ไอ้ช่างหายเฮ้ย
เช็ดรถเสียตังค์เพิ่มเหรอวะ ไอ้บิว
เสียตังค์อะไรเพิ่มวะ
เช็ดรถอะค่าเช็ดรถอะ
ไม่เสียไม่เสียเขาคิดเพิ่มไปแล้ว แต่ถ้าเกิดเราไม่จ่ายให้เขาแบบเข้าใจเขาไป500ใช่ไหม คือถ้าเราไม่เช็ดรถด้วยเขาก็เสียแค่ค่ากล่องไงไม่ต้องเสียค่าน้ำยา
อ่า
เออ ไอ้เหี้ยช่างอยู่ไหนวะ
ตั้งเหลี่ยมอะ
เนี่ย
ฉากเราเช็ดต่อ
เดี๋ยวกู send message send GPS ไปที่อู่เลยกูอะ ไอ้ช่างกูต้องตีนกู frame rate กู drop จังนี่
สวยเฮียได้ไงเรียบร้อย ไฟดับ
ไฟระดับ
เอ้ยมึงติดยัง
กิน CPU 20% ในการสตรีมมิ่ง โอเคขอดู Task Manager อะไรกัน
อยู่ไหมเนี่ย ฮัลโหลบิว
ว่า
มีใครได้ยินผมไหม
ได้ยิน โหแรมกูกินเยอะมากอะไป โอ้ CPU ล่อเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทำไม CPU กูล่อขนาดนั้นเลยวะ
เป๋า49ครับ
49ครับผม
500เช็ดรถไหมครับ
ไม่ต้องครับผมไม่เป็นไร
เช็ดรถไหมครับลูกค้า
ไม่ต้องเช็ดครับผม
หรือว่าหูฟังกูจะดับไปแล้ว
ทวิตได้ยินป่ะทวิต คุณน่าจะหูดับนะรีไวซ์แชทด้วยนะครับเดี๋ยวผมเช็ดรถให้
โอเคครับผมได้ไหมครับ โอเค กูหูดับละ
อ้าวโอเค กลับมาละ โหลโหลได้ยินไหมครับ โหลโหลโหล
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ฮัลโหลครับช่าง ไอชิกูหูดับเหรอ ลองไปหาสักคนหนึ่ง แม่งเอ้ยหูดับ ดูเลิกตอนนะ